ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ที่ผมได้ทำ first impression นะครับ กับน้ำหอม Souvenirs Parfum ในช่องของพี่แบงค์ไปนะครับ และผมก็ได้ทำคลิปกลิ่นของ Morning Green Grass นะครับ เมื่อได้อัดคลิปกับพี่แบงค์ไป แล้วก็ได้อัดคลิปของ Morning Green Grass ไปทำให้ผมรู้สึกว่าไม่ได้นะครับ ถ้าผมจะเก็บน้ำหอมอีก สอง กลิ่นเนี่ยไปอัดวันอื่นเนี่ยผมน่าจะไม่ได้แน่นอน แล้วก็ความรู้สึกที่อยากจะบอกต่อเนี่ยมันมากเดือดล้นซะเหลือเกินนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าในวันนี้ถ้าผมอัดให้ทุกคนได้ดูทั้งหมด สาม คลิปด้วยกันเลยนะครับ แต่ก็จะแบ่งเวลาปล่อยออกไปนะครับ กับในคลิปวิดีโอนี้ครับ พบกับกลิ่นของ Souvenirs Parfum Lychee Rose and Musk Exclusive ครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ ก็มาต่อกับอีกกลิ่นหนึ่งนะครับ จากแบรนด์ของ Souvenirs Parfum นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นกลิ่นที่สองนะครับในคลิปของ First Impression ของพี่แบงค์เช่นกันนะครับ ที่ผมได้ไปทำคลิปร่วมกับพี่แบงค์นะครับ collab ร่วมกับพี่แบงค์เป็น First Impression นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับก็ไม่เชิงว่าเป็น First Impression แล้วแหละ จะมาบอกต่อในตัวของกลิ่นละกันว่าผมมีความรู้สึกเพิ่มเติมยังไงจากคลิปวิดีโอนั้นนะครับ และผมรู้สึกว่าน้ำหอมในกลิ่น base ของตัว Souvenirs Parfum Lychee Rose and Musk Exclusive กลิ่นเนี้ยในช่วง base มันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในช่วงท้ายนะครับเราจะมาเปรียบเทียบกับน้ำหอม Alexandria อีกกลิ่นหนึ่งอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งน้ำหอม สอง กลิ่นนี้นะครับ inspire มาจากบ้านของ Parfums de Marly Delina Exclusive ทั้ง สอง กลิ่นเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งกลิ่นนี้นะครับในคลิปของ First Impression ที่ผมทำกับพี่แบงค์นะครับ มันเป็นกลิ่นที่แข่งกันกระจายตัวแข่งกันฟุ้งมากๆนะครับระหว่างกลิ่นของ Morning Green Grass กับกลิ่นของ Lychee Rose กลิ่นนี้เลยครับ มันมีการแบบแข่งกันว่าใครจะชนะในเรื่องของการฟุ้งได้ดีมากกว่ากันนะครับ ราคาของเขาเนี่ยเท่ากับกลิ่นของ Morning Green Grass เลยนะครับ ก็คือเป็น Eau de Parfum เหมือนกันนะครับ ขนาด สามสิบ มิล หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ขนาด ห้าสิบ มิล หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ จะได้กลิ่นของความเป็นลิ้นจี่ที่ชัดมากๆนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นของความ spicy นะครับ ซึ่งความ spicy ตรงเนี้ยผมว่าในช่วงต้นเนี่ยมันออกเป็นความแบบ masculine ประมาณหนึ่งนะ เพียงแต่ว่ากลิ่นความ spicy ของเขาเนี่ยมันเหมือนจะแบบพุ่งมานิดนึงนะครับ แล้วก็drop ลงไปในช่วงหลังนะครับ และในช่วงต้นเนี่ยเราจะนึกถึงภาพของเราโดนน้ำลิ้นจี่สาดเข้ามาที่หน้าเลยนะครับ ให้ความรู้สึกแบบนั้นกับน้ำหอมกลิ่นนี้เลยนะครับ และกลิ่นของเขาเนี่ยผมว่ามันมีความนวลมันมีความละมุนมากๆเลยนะครับ ไม่ได้มีความเอาลิ้นจี่ไปลอยน้ำเลยอ่ะมันเป็นกลิ่นที่อยู่ตรงกลางระหว่างความเป็นแป้งๆความเป็นน้ำลิ้นจี่ได้ดีมากๆนะครับ และผมจะได้กลิ่นแบบว่ามีความสะอาดขึ้นมานิดนึงนะแบบกลิ่นแบบลูกแพรแบบกลิ่นแบบที่มันมีความ fruity ที่มันออกไปในทำนองของสะอาดนะครับ หรือว่าเป็นกลิ่นแบบผ้าสะอาดสะอาดอ่ะผมว่ามันเป็นกลิ่นประมาณนั้นเหมือนกันนะในช่วงที่ผ่านไปเรื่อยๆนะครับแต่กลิ่นของลิ้นจี่ของเขาเนี่ยมันยังคงความสาวมันยังคงความเป็นลิ้นจี่ที่มีความสดเหมือนเราเด็ดลูกลิ้นจี่ออกมาจากต้นเลยครับมันให้ feel ประมาณนั้นมากๆครับมีความสดมีความใหม่มีความฉ่ำมากๆนะครับพอผ่านไปเรื่อยๆนะครับกลิ่นของเขาเนี่ยผมรู้สึกว่าไอความ spicy ในช่วงต้นเนี่ยมันจะค่อยๆหายลงไปนะครับและมันจะมีกลิ่นอย่าง rose นะครับกลิ่นอย่าง floral นะครับกลิ่นอย่าง fruity บางอย่างที่มันจะให้ความสะอาด นึกถึงผ้าสีขาวมากขึ้นจากช่วงต้นนะครับนึกถึงผู้หญิงที่แต่งตัวสีชมพูนะครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ย มันจะให้ความที่เป็นแบบว่าผู้หญิงที่แต่งตัวชุดสีขาวมากขึ้น มีความเรียบร้อยมากขึ้น มีความสะอาดมากขึ้น มีความเป็นคุณหนูมากขึ้นนะครับ น่าเข้าหามากขึ้น เข้าถึงง่ายมากขึ้น ไม่ได้แซบขนาดถึงช่วงต้นแล้วนะครับ เพราะกลิ่น rose ของเขาเนี่ยมันแซมมาได้พอดีกับกลิ่นของลิ้นจี่จากช่วงต้นได้ดีมากๆนะครับ ถือว่าเป็นกลิ่นที่ develop ไปในทางที่ดีมากขึ้นมากๆนะครับ มาพูดกันถึงในเรื่องของวาระโอกาสกันบ้างครับ น้ำหอมกลิ่นนี้ผมว่าทำงานของมันได้ดีมากๆในช่วงกลางวันนะ ถ้าคุณอยากจะฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้ไปเรียนไปทำงานจริงๆ ผมว่าแนะนำว่าให้ลดสเปรย์ลงมาหน่อยนะครับ หนึ่งถึงสอง สเปรย์ผมว่าโอเคมากๆแล้วนะครับกับสเปรย์ tester แบบนี้นะ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะตะโกนเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปในช่วงต้นนะว่าเขาแข่งกันตะโกนครับระหว่างกลิ่นของ Morning Green Grass กับกลิ่นของ Lychee Rose กลิ่นนี้นะครับ มันมีการแบบแข่งกันว่าใครจะชนะในเรื่องของการฟุ้งกระจาย หรือว่าใครจะตะโกนออกมาได้ดีมากกว่ากันนะครับ น้ำหอมสองกลิ่นนี้มันเป็นน้ำหอมสองกลิ่นที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องฉีดเยอะเลยนะ ฉีดแบบพอดีพอดีก็โอเคมากๆแล้วนะครับ ในสถานการณ์ที่ฉีดไปเรียนหรือฉีดไปทำงานเนาะ เพราะว่ากลิ่นนี้เนี่ยผมว่ามันมีความสาวอยู่พอสมควรนะ เด็กวัยรุ่นสำหรับคุณผู้หญิงน่าจะชอบกลิ่นนี้ได้ไม่ยากนะครับ และในสถานการณ์ต่างๆนะครับ ผมว่ามันเป็นกลิ่นที่ formal พอสมควรเลยนะ formal ไม่แพ้กับกลิ่นของ Morning Green Grass เลยนะครับ ให้นึกภาพง่ายๆว่าถ้าคุณเป็นแฟนสองคนนะครับ ถ้าคุณเป็นแฟนคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายเนี่ย และถ้าคุณต้องการน้ำหอมที่คุณผู้ชายก็ต้องการน้ำหอมที่มีความสดชื่น แต่ว่ามีความหรูหรา มีความเป็นงานทางการ แต่งตัวแบบ formal ได้เลย และถ้าคุณมีแฟนเป็นคุณผู้หญิง ถ้าคุณต้องการน้ำหอมที่เป็นกลิ่นแบบกุหลาบ เป็นกลิ่นแบบลิ้นจี่ มีความน่ารัก และยังฉีดไปทำงาน ฉีดไปงานทางการได้ด้วยแล้วเนี่ย ผมว่า สอง กลิ่นนี้ระหว่าง Morning Green Grass กับกลิ่นของ Lychee Rose and Musk Exclusive เหมือนเป็นคู่กันเลยนะครับ ผมเลยรู้สึกว่ามันให้ภาพแบบนั้นได้ดีมากๆนะครับ แต่ถ้าในอากาศร้อนๆ ในอากาศกลางแจ้ง ผมว่าน้ำหอมกลิ่นนี้ไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ เพราะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยมันมีความตะโกนพอสมควรเนาะ และกลิ่นของเขามันไม่ได้มีความสดชื่นในทำนองที่แบบดมง่ายๆ หรือว่าเป็นตระกูลพวก citrus อะไรขนาดนั้นเนี่ย น้ำหอมกลิ่นนี้ไม่ได้ออกไปในทางนั้นสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยอาจจะต้องละในวาระโอกาสที่คุณออกไปทำกิจกรรมข้างนอก แต่ว่าถ้าในสถานการณ์ที่คุณฉีดไปเที่ยวห้าง หรือว่าคุณฉีดไปเที่ยวในช่วงกลางวันที่อากาศมันแบบไม่ได้ร้อนมากขนาดนั้นอะไรเงี้ย ผมว่าน้ำหอมกลิ่นนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับ แต่ถ้าในช่วงกลางคืนผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้ก็ทำได้ค่อนข้างจะตอบโจทย์ได้หลากหลายสถานการณ์มากกว่ากลิ่นของ Morning Green Grass นะครับ กลิ่นนี้ผมว่าฉีดไปเดทช่วงกลางคืนได้ดีมากๆ และถ้าเป็นงานทางการในช่วงกลางคืน ผมว่ากลิ่นนี้ก็เหมาะเช่นกันครับ ด้วยความที่กลิ่นของเขาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะตะโกนเนาะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่มีความหรูหรา มีมิติของกลิ่นที่เหมาะมากๆในการที่คุณจะฉีดไปงานราตรี ไปงานทางการในช่วงกลางคืนนะครับ คุณผู้ชายหลายๆคนถ้าได้กลิ่นกลิ่นนี้ ผมว่าน่าจะมีใจแตกได้ หรือว่าน่าจะมีใจละลายไปกับน้ำหอมกลิ่นนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะดึงดูด ไม่ไม่เชิงว่าดึงดูดทางเพศหรอกแต่ว่ามันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะดึงดูดจมูกของเราให้อยากจะเข้าไปอยู่ใกล้ๆกับผู้หญิงคนนั้นได้ดีมากๆนะครับหรือว่าคุณฉีดดู Netflix กับแฟนคุณฉีดทำกิจกรรมกันในครอบครัวอะไรเงี้ยผมว่ากลิ่นนี้ก็เหมาะเช่นกันนะครับถือว่าเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์ได้หลากหลายสถานการณ์มากๆนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะฉีดไปสถานการณ์ไหนหรือว่าคุณจะฉีดไปวาระโอกาสแบบไหนเนาะแต่อาจจะต้องเตือนไว้สักนิดนึงนะครับเพราะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะตะโกนเนาะเพราะฉะนั้นอาจจะขึ้นอยู่กับสเปรย์ที่คุณจะฉีดแล้วกันเนาะถ้าคุณอยู่กับคนเยอะๆนะครับที่ที่มันกว้างๆเนี่ยคุณสามารถฉีดแบบ สาม สี่ ห้า สเปรย์ได้เลยแต่ว่าถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่คุณอยู่กับลูกค้าของคุณคุณฉีดเข้าประชุมหรือว่าคุณฉีดไปเรียนฉีดไปทำงานอะไรเงี้ยที่คุณต้องอยู่ใกล้กับคนเยอะๆอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันอาจจะต้องลดสเปรย์ลงมานิดนึงนะครับถ้าโดยสรุปเลยนะครับก่อนที่เราจะไปเปรียบเทียบกับน้ำหอมอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมได้เตรียมมานะครับน้ำหอมกลิ่นนี้ถือว่าเป็นกลิ่นกลิ่นหนึ่งที่ใช้งานได้ดีมากๆหลากหลายวาระโอกาสเลยนะครับและก็ในเรื่องของ performance ของเขาถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้พูดถึงในคลิปคลิปนี้นะแต่ผมรับประกันได้เลยว่าน้ำหอมกลิ่นนี้จะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนนะครับในเรื่องของการกระจายตัวการติดทนนานต่างๆเพราะว่าน้ำหอมกลิ่นนี้ทำได้ดีมากๆนะครับและในเรื่องของตัวกลิ่นนะครับผมว่ามันก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์กับคุณผู้หญิงได้ดีมากๆเลยนะครับเป็นคุณผู้หญิงที่ไม่ได้มีความเซ็กซี่จนเกินไปนะครับแล้วก็ถ้าคุณต้องการน้ำหอมกลิ่นที่ใช้งานได้ง่ายใช้งานได้ทุกวันหรือว่าคุณฉีดไปงานทางการคุณฉีดไปงานพิธีการคุณฉีดไปงาน formal ต่างๆเนี่ยหรือว่า casual semi formal เองก็ตามเพราะว่าน้ำหอมกลิ่นนี้ตอบโจทย์ได้ทุกสถานการณ์จริงๆนะครับและมาเปรียบเทียบกับน้ำหอมอีกกลิ่นหนึ่งนะครับซึ่งน้ำหอมกลิ่นที่ผมเตรียมมาเนี่ยก็คือจากบ้านของ Alexandria นั่นเองนะครับกลิ่นนี้มีชื่อว่า Lady Diana Exclusive นะครับซึ่งเขาก็ inspire โดยตรงมาจากบ้านของ Parfums de Marly Delina Exclusive เหมือนกันเลยนะครับโดยกลิ่นของ Alexandria Lady Diana Exclusive กลิ่นนี้นะครับมันจะมีความนิ่งมากกว่ามันจะมีความเนียบมากกว่ามันจะมีความเหมือนแบบแอบซ่อนความเซ็กซี่แอบซ่อนความน่ารักอะไรบางอย่างไว้ในกลิ่นของ Alexandria กลิ่นนี้นะครับแต่ว่ากลิ่นของ Souvenirs Parfum นะครับผมรู้สึกว่ามันจะเป็นกลิ่นของคุณผู้หญิงที่มีการเปิดเผยตัวตนออกมามากกว่ามีความ extrovert มากกว่าอยากจะให้ทุกคนได้รู้ว่าคุณฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้นะและมันเป็นกลิ่นที่หอมนะมันเป็นกลิ่นที่ตะโกนออกไปให้คุณได้กลิ่นนะและคุณอยากจะเข้ามาอยู่ใกล้ๆเรานะประมาณนั้นมากกว่านะครับเซ็กซี่มากกว่าแต่งตัวแบบมั่นใจมั่นใจไปเลยเงี้ยผมว่าน่าจะเหมาะกับกลิ่นของ Souvenirs Parfum มากกว่านะครับเพียงแต่ว่ากลิ่นของ Alexandria ครับผมว่ามันจะเป็นกลิ่นที่ละมุนมากกว่าเป็นกลิ่นที่อยากจะเข้าไปหามากกว่าเป็นกลิ่นที่แบบคุณรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มีอะไรที่แบบปิดบังคุณไม่อยู่แล้วคุณแบบต้องการที่จะเข้าไปหาคำตอบของเขาอะเออผมว่าน้ำหอม Alexandria มันเป็นแบบนั้นมากกว่านะครับแต่ถ้าในเรื่องของตัวกลิ่นครับผมว่ามีความใกล้เคียงกันพอสมควรเลยนะแต่ว่า Alexandria ผมรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่มีความละมุนมากกว่าอาจจะแบบไม่ได้กระโชกโฮกฮากจะแบบไม่ได้ตะโกนเท่ากับกลิ่นของ Souvenirs Parfum นะครับถ้าคุณต้องการน้ำหอมที่มีความ smooth มากกว่าที่มีความเป็นลิ้นจี่ที่มีความเป็น rose ที่มีความเหมือนเป็นกลิ่นแบบ fruity เป็นกลิ่น watery ที่มากกว่าผมว่าคุณน่าจะชอบ Alexandria Lady Diana Exclusive มากกว่านะครับ แต่ว่าถ้าคุณต้องการน้ำหอมที่มีความตะโกนหน่อยแล้ว ผมรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่มีความเซ็กซี่มากกว่าอะไรเงี้ย ผมว่า Souvenirs Parfum จะตอบโจทย์คุณได้ดีมากกว่านะครับ และถ้าถามผมในคลิปนี้นะครับว่าผมชอบกลิ่นไหนมากกว่ากันนะครับ เออ ก็ต้องตอบว่าผมชอบทั้งคู่ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นกลิ่นของคุณผู้หญิงมากกว่านะครับ อย่างที่ผมก็บอกไปในหลาย ๆ คลิปแล้วแหละว่า จริง ๆ แล้วน้ำหอมมันไม่ได้จำกัดเพศ หรือว่ามันไม่ได้ระบุเพศตรงๆ ว่าน้ำหอมกลิ่นนี้จะใช้ได้กับผู้หญิง หรือว่าน้ำหอมกลิ่นนี้จะใช้ได้กับผู้ชายเท่านั้นอะไรเงี้ย ในโลกของน้ำหอมเราไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าคุณได้กลิ่นกลิ่นนี้จริง ๆ คุณก็จะรู้สึกไม่ต่างกับผมว่าน้ำหอมทั้งสองกลิ่นนี้มันเหมาะกับคุณผู้หญิงจริง ๆ มากกว่าคุณผู้ชายนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่า ถ้าจะได้ดมน้ำหอมกลิ่นนี้จากตัวผู้หญิง ผมก็รู้สึกว่าสองกลิ่นนี้ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะที่ผมจะได้กลิ่นจากตัวของคุณผู้หญิงนะครับ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ผมว่ามันเป็น fruity ที่แบบมันน่าหลงใหลมันน่าเข้าหามากๆเลย แล้วก็ถ้าในเรื่องของความติดทนนานเรื่องของกลิ่นต่างๆ ผมว่าสองแบรนด์นี้ทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าผมชอบกลิ่นไหนมากกว่ากัน เพราะว่าผมชอบทั้งสองกลิ่นนี้เลย และถ้าผมจะให้แฟนของผมฉีดกลิ่นไหนมากกว่ากัน ผมก็ต้องตอบว่าสามารถฉีดสลับกันได้เลย เพราะว่าสองกลิ่นนี้ผมชอบมากๆเหมือนกันนะ ผมก็เลยรู้สึกว่าไม่สามารถแบ่งได้ว่าผมจะชอบกลิ่นไหนมากหรือน้อยมากกว่ากันนะครับ นี่ก็เป็นการรีวิวน้ำหอมแล้วก็เปรียบเทียบน้ำหอมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับจากแบรนด์ Souvenirs Parfum ที่ผมได้มาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน แล้วก็มาแชร์ความรู้สึกของผมกันนะครับ ผมว่ากลิ่นต่อไปกลิ่นสุดท้ายเนี่ยมันเป็นไฮไลท์มากๆ และผมก็ค่อนข้างจะคาดหวังกับกลิ่นนี้พอสมควรแล้วนะครับ ที่ผมได้พูดไปในคลิปของ First Impression ที่ผมทำคลิปกับพี่แบงค์เนาะซึ่งผมก็น่าจะถ่ายคลิปต่อจากคลิปนี้เลยเพราะผมรู้สึกว่ามันมีอะไรที่ผมอยากจะพูดเยอะแยะมากมายกับน้ำหอมกลิ่นนี้ แล้วก็จะมาเปรียบเทียบกับน้ำหอมอีกกลิ่นหนึ่งซึ่งผมมีอยู่ในคอลเลกชันแล้วนะครับ ก็รอติดตามคลิปคลิปนั้นได้เลยนะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกันนะครับสองกลิ่นนี้ก็อยากจะให้คนได้ลองจริงๆนะครับ ก็สามารถไปติดต่อสอบถามจากแบรนด์ของ Souvenirs Parfum ได้เลยนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ร้านของเขาไว้ตรง description ด้านล่าง แล้วก็ตรง top comment ด้านล่างนะครับ ใครสนใจก็สามารถไปติดต่อสอบถามกันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ที่สำคัญเลยนะครับก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ